ทีมงานเราก็ออกจากป่าแรกแล้วทุกท่าน เป็นยังไงล่ะบัดนี้ได้อยู่บ่ล่ะ ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย เปียกอ่อนหลอด นี่ก็มีชาวบ้านเพิ่นมาตัดหญ้าเอาไว้เอาไว้ให้ไปวัวควาย ใช่ละเดี๋ยวนี้เฮ็ดนะ
พูดเอา ว่ามันเงินคิดนะละ เออมันเฮ็ดมันก็ให้ได้ขวัญไล่ว่าไปเต็กมันมัน
เปิด มันมันมันเยอะไป
เยอะนะป่ะ มันจักรจันทร์
ควันไล่บ้า
อืม
บ่ล่ะ
ควันไล่บ้า
กูกับบ่เห็น
ตัวหาลืมไปเกาะโคกมันกระ
กด
เนี่ย
มัวซะไหน
ไปไปไปหาไปโคกไหนก็ไปบัดนี้ว่านะ
ดูละ บ่ได้ล่ะ อะไรนะ
แล้วขาดไผบัดนี้ขาดไผบัดนี้
โอ้
บ่ครบใด
เอานับคนกัน
คนแรกกันลาแล้วก็ตั้งชื่อคอยแล้ว
เอา ขาดหนึ่งคน
อันต้องเคลียร์ เอาเมื่อกี้นี่ไม่ไปเออสัตว์ คือบ่โทรเอา
เอาทีมงานขาดไปคนหนึ่งเราจะย้ายป่า ฝนก็ตกนะท่าน ฝนตกรินริน อ่ะไป จะย้ายป่านะท่าน ขาดอีกคนหนึ่งหายนะท่าน ไม่รู้กี่คนทั้งหมด นับดูกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
ก็ไปเฮากี้ล่ะบ่ครบเวลานั้นกระโด มีเน็ต
เอา หายไปคนหนึ่ง เออ หายไปผู้หนึ่ง
แบบสกิลอีเปิดว่าดับมันไหนเปิดแต่พี่พุทธจะโทรศัพท์
ไป
ทิพลานมุกไป
อีทิพย์และเปะที่บางตะม่วงให้
นะตอนนี้หายไปคนหนึ่งนะท่าน
อีทิพย์
อืมไม่รู้จะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวตามหากันซะก่อน ว่าจะย้ายป่ามันไม่คือป่านี้นะ เออ มันพ่อแกงอยู่บ่แต่ละคนนี่ ฮะ
อันเนาะเบอร์อันเบอร์
โอ้ยสามหน่วยเสียเวลาอ่ะฝนตกแล้วนี่
มันกำลังแตกได้นี่ได้แต่ว่ามันหัน
โอ้ย ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเข้ารถซะก่อน ฝนตก ฝนตกนะพี่น้องเอ้ย
อะไรบุญเคลียหลังบ้านลาลาอะไรบุญเคลีย จะไปอีที่ไหนวะอะไรบุญเคลีย
เอกันซาลาโต ซาลาซาลากันติซาลา
เออ กันละตาก็รถกันไหนที่ได้ทันที่ไหน
เออซาลา อ่ะสรุปไม่ย้ายป่าน้องท่านมีคนได้เห็ดเยอะ เฮ้ยมาดามบ่ ไม่ใช่บ่นึกว่ามาดามเมืองโพ ตอนนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักนะท่าน เอาสรุปย้ายป่าหรือไม่ย้าย อ่าย้ายป่าเอา
นั่งข้างหน้าเสียอำเภอหูจักทาง มุกตัวไหนล่ะ นั่งโรงเรียนเลย มุกไว้ไว้
อืม
อันยึดเครื่องเด้อยึดเครื่องเด้อจุบดีได้จูได้เจ็ดมัดกินเนี่ยได้ ไปละไอ้นะ
เอา ย้าย ย้ายป่า
แม่มึงอีรถนี่มีรถ
ย้ายป่าแล้วทุกท่าน ดูจะคือหรือเปล่าป่านี้ ป่านี้ยังไม่เคยมา นน ก็มีจอดอยู่น่าจะมีเห็ด เออ อืมก็เละเทะกันไปใหญ่ อ่ะ เออไม่รู้ว่าได้เห็ดกันหรือเปล่า ตอนนี้จอดลงหาเห็ดกันแล้วนะท่าน อืม เอา พากันหาเห็ดอันนี้ก็น่าจะทีมหาเห็ดละมั้งนี่ โอ้นี่หาเห็ดละมั้งนี่ โอ้เขาไปหาเห็ดกันได้ดิเลย เฮ้อ ดูทุกท่านมีแต่โคลนรถ อืมนี่แหละสาเหตุที่ผม ไม่อยากให้ใส่รองเท้าบูทหรือว่าเนื้อตัวเนื้อเนื้อตัวเลอะแล้วขึ้นรถนี่ ดู ทุกท่าน พอเนื้อตัวเลอะแล้วมาใส่รองเท้าบูท เข้ามาในรถเนี่ยมันเราเป็นเจ้าของรถแล้วเราเสียดายเห็นไหมเปิดประตูเบาะเปียก นะผมเสียดายรถ เห็นไหมนี่มันมันมัน มันจะเลอะ เออ ถ้าเนื้อตัวเปียกแล้วนั่งท้ายกระบะเนี่ยโอเคอยู่ เดี๋ยวสงสัยต้องให้เพื่อนถ้าจะเข้าไปข้างในแคปนะต้องถอดรองเท้าบูทก่อน ถอดรองเท้าบูทแล้วก็ เคลียร์ตัวเองให้มันสะอาดก่อนค่อยขึ้นรถ เพราะว่าเรา ผมไม่ใช่ว่าห่วงรถนะท่านคือผมก็ขี้เกียจทำความสะอาดนะ เออ อ่ะโหขี้เกียจทำความสะอาดเดี๋ยวบอกเพื่อนให้ถอดรองเท้าบูทนะ นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่อยากให้เอ่อไม่อยากแบบเอารถไปหลายคนนะเพราะว่าไปหลายหลายคนแล้วมัน เราบอกยากนะ แล้วก็เวลาจะไปไหนมาไหนหรือจะกลับบ้านหรืออะไรเนี่ยมันมัน มันจะไอ้นี่ยากนะท่านมันจะ เนื่องด้วยอ่ะผมเนี่ยมีมีเวลาจำกัดเนาะที่พามาเนี่ยจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ย ผมต้องกลับบ้านแล้วนะท่านผมต้องกลับไปลุยงานต่อแล้วนะท่านเพราะมันจะแปดโมงแล้ว แปดโมงกลับไปถึงก็ต้องนึ่งข้าว อาบน้ำกินข้าว นะครับ กว่าจะไปถึงสำนักสงฆ์ก็เที่ยงอีก นี่คือสาเหตุที่ไม่อยากไป หาเห็ดไปกันหลายคน นะครับแล้วก็ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะไปพาไปหาเห็ด นะครับ เอ่อผมจะไม่พาไปอีกนะท่านเนื่องจากอะไร เนื่องจากผมเมียผมเนี่ยมีงานอยู่แล้วนะท่านหาเห็ดเนี่ยมันไม่ได้คุ้มกับการเติมน้ำมันมาเพราะว่า เราขับรถมาเนี่ยเราขับรถมา ที่นครพนม วันนั้นนะค่าใช้จ่ายพันหนึ่ง เติมน้ำมันรถเติมนู่นนี่นั่น ตอนนี้น้ำมันรถไม่มีแล้วทุกท่าน ดู หมดไปพันหนึ่งได้เห็ดมาหกหกขีด ดูทุกท่าน ดู ดูน้ำมันรถไม่มีเลย เห็นไหมขึ้นสีแดงเต็มเลย และที่สำคัญแถวนี้ไม่มีปั๊มด้วย เติมวันนั้นหมดแล้วหาเห็ด ขี่ไปหาเห็ด แต่แถวนี้ไม่มีปั๊มเลยนะเส้น เส้นกุสุมานไปนครพนมเนี่ย ไม่มีปั๊มเลย ปั๊มน้ำมันไม่มีซักปั๊มเลยทุกท่าน แล้วทีนี้ ทีมงานหาเห็ดของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็ดนะท่าน ยังไม่ได้เห็ดพอแกง มันก็กลับบ้านไม่ได้ นะครับนี่แหละคือปัญหาถ้าเรามากันหลายคนนะ ถ้าเรามากันหลายคนเนี่ยมันมันจะเกิดปัญหาตรงที่ หนึ่งก็คือเราไม่สามารถกลับบ้านได้เลยตอนนี้ผมอยากผมอยากกลับก็จริง แต่ว่ากลับไม่ได้เพราะทีมงานยังไม่ได้เห็ด การที่จะกลับบ้านได้ก็เขาก็ต้องได้เห็ดจนพอใจเขาถึงจะกลับบ้านได้อะไรประมาณนี้ นะครับเออ แต่นี้ยังยังไม่ได้เห็ดพอแกงเลย นะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง พาเขาย้ายป่ามาตรงนี้นะท่านเอาให้มันได้เห็ด นะครับแล้ว มันก็เลย <laughs> เกิดความรีบร้อนอ่ะดิ เพราะผมเนี่ยมีภารกิจที่อยากจะกลับไปทำที่สำนักสงฆ์ก็คือ จะไปปูแผ่นนะวันนี้นะ วันนี้จะไปปูแผ่น เตียงนะท่านแผ่นเตียงที่เราตัดวันนั้น ที่เราตัดเมื่อวานก่อนนะ เราตัดทำเป็นเตียง นะ ทำเป็นเตียงวางของ แล้วก็จะกลับไปก่ออิฐบล็อกนะท่านจะกลับไปก่อก่ออิฐบล็อกห้องน้ำนะครับ จะทำห้องน้ำ ตรงบริเวณ ศาลาเก่าเนี่ยให้มันใช้งานได้เพราะว่ามันถึงงานแล้วก็จะไปติดต่อโรงทานนะท่านจะไปติดต่อร้านลูกชิ้นนะฮะ เห็นไหมงานมันเยอะเนี่ย จะไปติดต่อร้านลูกชิ้นที่ บ้านโพธิด้วยนะท่าน เพราะว่าจะได้จองล่วงหน้าเนาะนะครับจะได้จองล่วงหน้า เออ ไม่พามาก็งองแงงงองแงงอยู่นะท่านพอพามาก็ชวนเพื่อนมาเต็มเลยทีนี้โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้าเรามากันสองคนเนี่ยได้อยู่มากันสองคนเนี่ยคือโอเคนะมาสองคนเนี่ยคือเราไปไปปุ๊บไม่ได้เห็ดเราก็กลับ ถ้ามากันหลายคนแบบนี้แล้วมันมันมันกลับดั่งใจเราไม่ได้ เออเราจะไปตอนนี้กลับตอนนี้เลยมันไม่ได้นะก็ต้องรอเพื่อน นะคนนั้นหายคนนี้หายก็รอกันจะย้ายป่าทีก็ ต้องรอคนนั้นก่อนคนนี้ก่อน เฮ้ย พี่น้องเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่พามา ต่อไปถ้าจะมาก็คือต้องไปขับรถไปเองหรือไม่ก็ไปกับคนอื่น ผมไม่พามาแล้วผมก็จะไปทำงานของผมแล้ว เออมันเสียเวลาแล้วก็ เสียเวลา แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรนะท่าน จริงๆเนี่ยตอนเช้าเนี่ยผมมี ภารกิจคือจะจะต้องว่าจะทำคลิปแจ้งข่าวดีนะท่าน ไว้ทำคลิปแจ้งข่าวดีนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมสมทบสร้างหลังคาแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีร่วมสมทบ เอ่อ ทำโรงทานนะท่านนะครับแต่ว่าสมุดอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามาด้วยก็เลยไม่ได้แจ้งเลย นะผิดคาดเลยมีหลายอย่างเลยว่าจะทำวันนี้ นะครับผิดคาดเลย นี่ก็เป็นการบ่นให้ เอฟ ซี ฟังนะครับว่า เอ่อคงจะไม่ได้พาไปหาเห็ดนะใน ในพรุ่งนี้หรือว่าเร็วๆนี้ นะคงจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันเสร็จงานไปก่อนไม่พามาแล้ววันนี้ นะต้องให้มันพ้นงานวันเสาร์อาทิตย์นี้ไปก่อน นะถึงจะพามาอีกทีหนึ่งนะมาแบบนี้เนี่ยมันงานมันหลายอย่างแล้วผมทำไม่ทันนะท่าน คงจะต้องไปเตรียมงานเตรียมอะไรกางเต็นท์กางอะไรอีกในวันพรุ่งนี้นะ นะครับ และที่สำคัญต้องทำห้องน้ำรับรองแขกเนี่ยให้มันเสร็จก่อนนะแต่วันนี้ยังไม่ได้ทำเลย ทำห้องน้ำก็ไม่ใช่ว่าทำวันเดียวเสร็จมันก็ต้องใช้เวลาสองวันอย่างน้อยๆนะ ต้องทำประตูทำอะไรอีก โอ้ย ผิดพลาดแล้วที่ผมพามาวันนี้ รู้ยังไงปฏิเสธเสียงแข็งดีกว่า พามาแล้วมันก็ ฝนตกด้วยแล้วท่าน หลายอย่าง เอ้า ทำยังไงได้นะมาแล้วก็ ต้อง เอาให้มันได้เห็ดตามที่เขาอยากได้แหละท่าน เดี๋ยวค่อยกลับนะ ตอนนี้ก็มันเลยเวลาแล้ว แปดจะแปดโมงแล้วเหลืออีก เหลืออีกสิบนาทีแปดโมง กลับไปถึงบ้านก็จะไปติดต่อโรงทาน จะติดต่อโรงทานแล้วต้องขนอิฐบล็อกไปที่สำนักสงฆ์ ขนอิฐบล็อกไปสำนักสงฆ์แล้วก็ต้องไปซื้อปูนแล้วก็ต้องไปซื้อแผ่นไม้อัด นะครับ โอ้หลายอย่างวันนี้ไม่รู้จะทำได้เท่าไหร่นะทุกท่านไม่รู้จะทำได้เท่าไหนแล้วก็จะไปแจ้งข่าวดีเกี่ยวกับโรงทานด้วยยังไม่ได้แจ้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนมันดึกซะก่อน เมื่อคืนลงคลิปกว่าจะเสร็จก็สี่ทุ่มนะทุกท่าน นะครับ เออเวลามันไม่พอ เออฮะโอเคฝากไว้เท่านี้ ทุกท่านสวัสดีครับ